เรามาติดตามสวนลำไยอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีสวนลำไยของเจ๊วันไทยออนซอนของเรา แล้วเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
มันเล็ก
อืม
มันนี้มันก็ไม่ไหวมันก็สลัดมันเอง
ครับ อืม
ขนาดนี้พอโตเนอะไม่ใช่น้อยๆแปลงเนี่ยมันเป็นแปลงที่เราเราใช้มันโดยตรงอะตั้งแต่เริ่มแรกมามันก็เลย เออ สุดยอด อันนี้คือแปลงนี่ที่เขาไม่เอาแล้วไปบอกขายใบไม่มีใครเอา
อ๋อ อ๋อ
ล้งไม่มีใครไม่มีใครซื้อเขาบอกมันต้นมันไม่สมบูรณ์ ไม่สวย
อืม คือถ้าเอาไปคือเจ๊ง
เจ๊งเขาก็เลยแบบงั้นเราไว้ติดลูกแล้วค่อย ขายแล้วกัน
ครับแล้วตอนนี้ล้งเขามาดูเขา
ซื้อไปแล้วค่ะไม่ต่อสักคำตอนมาทีแรกไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้เขาว่างี้ พอมันมามีลูกทำไมมันสีสวยขึ้น มั่นใจคือแปลงนี้จริงๆนะคือแปลงอื่นมันของเขามันสมบูรณ์มาก่อนใช่ไหมแต่ตัวนี้คือเฉพาะออนซอนแท้ๆเลยโหดๆเลย
ใช่ อื
<laughs> แล้วโหดๆเลยแล้วมันมามันเห็นที่แรกตอนที่มันออกดอก
ม
ใบมันสวยมากเลยเนาะ
ต้นมันเหลืองโทรมมันนะที่ก่อนจะทำมันนะก่อนจะราดสารนะ
ครับ ครับ
ต้นแบบมันมันจะตายอย่างนี้มันไม่มีใบเลยนะ
อืม
ฝาเขียวมาฉีด ฝาเขียวอย่างเดียวแล้วก็ฉีดมาตลอดแล้วก็มาใช้ตัว ออนซอนพัด
ครับ
เปิดตาดอก รู้สึกว่ามันติดติดเป็นมันเป็นดอกมันมันติดเลย ติดลูกเลย
ติด
แล้วก็ใช้ตลอดมา
ติดเป็นลูกเลยหมายความว่า
คือว่ามันคือมันบานเป็นเป็นลูกออกมาเลยไง มันเหมือนเหมือน ไม่เคยเห็นนะ แต่มันบานปกติจะบานบานเป็นตัวผู้ตัวเมียใช่ไหมอันนี้บานตัวเมียแล้วก็ติดลูกเลยเป็นลูกเลย
อืม
เป็นหำขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันโตได้เร็วแล้วก็ทำให้ ใบใบมันเขียวเข้มนะตอนพัดเปิดตาดอก
อืมครับ
รู้สึกว่าดีติดดี
อืม
ทั้งแปลงครับ
ครับ
ลูกเสมอด้วยมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยมีลูกเล็กลูกนั้นลูกมันจะเสมอ
ครับ
จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย ประมาณสัก น่าจะเดือนหรืออาทิตย์ประมาณสักสี่สิบวัน น่าจะเก็บได้
ใช้รู้สึกว่ามันดีมันเขียว
เหลืองเลย
อ่าใบเหลืองก็เข้าเนี่ยเขียวไวที่แรกโทรมมากนะต้นเนี้ยแปลงเนี้ย
อืม
ยังเถียงเท่าแก่โอ้มันจะได้เหรอมันจะได้เหรอมันต้นมันพร้อมอ่ะ
เออ ครับ
พอทำไปแล้วเออมันเขียวขึ้นมาออกออกดีด้วย
อืม อืม
เนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยมันใหญ่ได้ไงเนี่ยตรงเนี้ยมันอ่ะ
ใหญ่
เออมันใหญ่ขึ้นมา
อ๋อ
ออกดอกมาเล็กๆเอง
ครับ
ใหญ่กว่าก้านธูปหน่อย
เออ
ก้านดอกมันจะขนาดนี้
ครับ
ตอนนี้มันออกมาแล้วมันมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ถ้าถ้างี้ถ้ามัน ก้านช่อมันใหญ่น้ำเลี้ยงมันจะส่งน้ำเลี้ยงได้ดีกับลูกก็จะใหญ่ดกก็ดีกว่าแหละแต่นี่ว่าถ้าดกมากมันก็จะไม่โตไง
อืมดีของโดกคือเรา
เราแต่งออกได้อันนี้เราเอาแบบพอใจจะเอาขนาดไหนก็ได้สั่งได้เลยครับแต่ลูกน้องกำลังโยงอยู่มีกลัวกิ่งหัก
ได้เลย อืม อืม
ดกจัดไม่ใช่ว่าพูดเอา ชมยาเขานะนี่มันเรื่องจริง มันเกือบจะเหมือนจะตายมันไม่มีใบนะ ตอนแรกๆมันจะใบเหลืองใบเล็กๆก็ไม่ค่อยมีใบแบบนี้นะมองมานี่จะไม่ค่อยเห็นใบเลย พอใช้มามันก็ใช้แต่เริ่มต้นมาก็โอเคดี ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
พอใจในตัวออนซอนเต็มร้อย
เต็มร้อย
ค่ะ
อืม
ให้เต็มร้อยเลยออนซอนเนี่ย
สุด
ผ่านค่ะผ่าน
อืม
นี่สีสันมันด้วยนะลำไยไม่ใช่ว่าจะลูกโตอย่างเดียวสีไม่สวยก็ต้องทำให้สีสวยด้วย
ครับ ครับ อันนี้เป็นสีเป็นไงครับ
โอเคอยู่นะครับในพื้นฐานมัน
พื้นฐาน
แต่พื้นฐานมันผมว่าโอเคเลยเลยปกติมันถ้ามันนั่นมันจะแดงแล้วเนี่ยถ้าถ้าลักษณะกันกว่าก่อนจะเก็บเดือนกว่าลูกมันจะแดงแล้วมันจะด้านๆอันนี้ลูกมันเขียวสด
อืม
ต้นที่ใบเหลืองใบแก้วนะคะ อยากให้ใช้ลองดูออนซอนดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยได้ ที่ใบแก้วมันก็จะหายนะคะ คุณภาพเขาดีครับขับขวดเลยค่ะ
อืม
อ่าคุณภาพดีแต่คือคนไหนที่มีปัญหานะคะ ปัญหาเกี่ยวว่าทำไม่ออกดอกหรือว่าใบเหลืองต้นเหลือง อยากแนะนำออนซอนนี่ค่ะ ลองใช้ดูของเขาดีจริงค่ะ แปลงนี้เหลืองสุดๆเลยค่ะ ต้นเหลืองใบเหลืองโทรมมากค่ะ
อืม
อันนี้ใช้มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ค่ะ
จะขายให้ใครเขามาดูเขาก็ไม่เอาสักเจ้า
อ๋อ
ลงไหนก็ไม่เอาค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งออกลูกติดลูกแล้วเขาถึงค่อยมาดู
อืม
ถึงค่อยโอเค
ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเพื่อนเอาไปลองใช้แล้วใช่ไหมคะ
มีเป็นบางส่วนค่ะของเขาก็ออกดอกดีเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ไหม
ติดสวย อันนั้นคือเขาบอกว่าพอทำมายังไม่ได้ไม่หลุดหนี้อะค่ะ เขาว่าให้ให้ช่วยกูหน่อยเนี่ยกูอยากหลุดหนี้เขาพูดอย่างนี้
อืม อ๋อ
ก็เลยให้เขาเอาไปเปิดตาดอกดูอย่างเดียวก่อน
ออกไหมคะ
ออกดีค่ะ แล้วก็ติดดีด้วย เขาบอกโอ้อย่างนี้กูน่าใช้ต่อเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้ดีจริงๆค่ะ